สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะแอดขอเริ่มจากร้านนี้นะเป็นร้านที่แอดจะแนะนำขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ร้านแรกจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะคะทุกคนจ๋าค่ะราคาชามละสี่สิบบาทนะเดี๋ยวให้ดู พวก เครื่องปรุงนิดนึงนะคะทุกคนจ๋าเครื่องปรุงประมาณนี้นะจ้ะ ตามนี้เลยจ้ามาสั่งกันได้เลยนะจ๊ะขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะมีราคาธรรมดา สี่สิบพิเศษห้าสิบนะคะ แอดพาเดินต่อเลยนะคะทุกคนค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่ขายวันเสาร์อาทิตย์เหมือนกันจ้ะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่บึ้มนะคะทุกคน อันนี้เป็นผักฟรี เกี๊ยวฟรีเครื่องปรุงตามนี้นะ แอดมาถ่ายตอน เขาจะหมดแล้วจะเหลือเครื่องแค่นี้นะทุกคนจ้ะจ้ะ เหลือแค่นี้แล้วนะจ้ะ แอดพาเดินต่อเลยค่ะ จ้ะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่บึ้มนะเมนูตามนี้ค่ะ ตรงนี้นะ อีกร้านนะคะก็จะเป็นร้านส้มตำนะทุกคนจ้ะ แอดแอบมาดูนะหืมหอมมากปลาร้าหรือเปล่า
ไม่ใช่ใส่เป็นไส้โฟม
ปลาร้า
ใส่ไส้โคมแล้วใส่ถุง
จ้ะตามนี้นะ ให้ดูนี่นะมีตำตามนี้เลยจ้ะ อ๋อขนมจีนหมดแล้วเหรอคะ
หมดแล้วค่ะ
จ้ามีขนมจีนด้วยนะแต่หมดแล้วจ้ะ
วันนี้น้ำยาปลา
วันนี้น้ำยาป่าจ้าโอเคค่ะ แอดพาเดินต่อเลยจ้ะ เป็นอีกหนึ่งร้านที่ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์เหมือนกันนะคะทุกคนค่ะ ก็จะเป็นหนังไก่กรอบนะจ้ะนอกจากนั้นก็จะมีเป็นพวกไก่ใช่ไหมไก่ทอดชิ้นละสิบห้าจ้ะในชิ้นละสิบห้าเครื่องในสิบบาทจ้ะ แล้วก็สี่ชิ้นยี่สิบห้านะ ก็จะเป็นหนังไก่กรอบตามนี้เลยจ้ะทุกคน แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปต่อเลยจ้าร้านนี้น่าจะเป็นร้านใหม่จ้ะ เป็นเล้งแซ่บซุปเปอร์ตีนไก่นะตามนี้เลยจ้ะอ่าเดี๋ยวให้ดู ยังมาไม่ครบใช่ไหมนี่ใครคะตอนนี้เห็นมีปลานี่ด้วยอะไรเมนูอะไรคะ
ต้มโค้งจ้ะ
อ๋อมีต้มโค้งด้วยต้มโค้งไข่ไงคะ
ต้มโค้งถุงละสี่สิบบาท
อ๋อสี่สิบเหมือนกันนะทุกคนจ้ะอ่าเดี๋ยวแอดแอบส่องนะเครื่องปรุงตามนี้เลย จ้าขอบคุณค่ะ
มีขากี่มีขาไก่
อ๋อคากิขาไก่มีหมดนะจ้ะ สำหรับร้าน ไก่ย่างนะทุกคนขายทุกวันนะร้านนี้ขายทุกวันจ้า เป็นไก่นะตัวละร้อยห้าสิบทุกคนตัวใหญ่มากจ้ะ แล้วก็เป็น ไม้ละยี่สิบนะทุกคนจ้ะตามนี้เลยจ้ะแล้วก็ข้าวเหนียวก็มีนะ แจ่วก็มีนะตามนี้เลยจ้า
ด้วยมาด้วย
จ้าเอ๋ชื่ออะไรคะ มารวย
สวย
มารวยยิ้มหรืออะไรนะจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ไปเซเว่นไหม <laughs> ขอบคุณค่ะ ต้องบอกว่า <laughs> ทุกคนร้านนี้ไม่ทันแล้วจ้ะ เป็ดพะโล้ทุกคนไปแล้วจ้ะ เป็ดพะโล้นะขีดละสี่สิบจ้า เป็นร้านที่ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ เป็นอีกหนึ่งร้านนะที่ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะทุกคนจ๋าเป็นร้านกุ้งเผานะคะตามนี้เลยจ้า ตามนี้นะคะราคา ร้อยสองร้อยนะจ๊ะแล้วก็ที่ห้าสิบนี่ก็คือจะเป็นแบบนึ่งนะคะทุกคนค่ะ ตามนี้เลยจ้า ร้านทอดมันกุ้งโดนัทนะร้านนี้จะขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะสวัสดีค่ะตามนี้เลยนะจ๊ะมาได้นะเหมือนเดิมนะทุกคน ร้านนี้มีแฟรนไชส์ด้วยนะ นี่ติดต่อตามนี้ <laughs> ขอบคุณค่ะ ตามนี้นะทุกคนจ้ะ จ้า จ้ะร้านนี้ร้านลูกชิ้นนายอ่านนะจ๊ะทุกคนจ๋าเหลือร้อยยี่สิบนะทุกคน ก็คือเมนูตามนี้นะอ๋อมีน้ำจิ้มด้วยเหรอคะ น้ำจิ้มขายยังไงคะ โอ้น้ำจิ้มด้วยนะทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะร้านนี้นะทุกคนเป็น ยากิโซบะนะเป็นมังสวิรัติจ้ะก็คือทุกกล่องยี่สิบห้าบาทนะ ยากิโซบะก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนจ้ะ ตามนี้เลยแล้วก็มีเส้นมาม่าด้วยจ้ะตามนี้เลยนะนี่คือเขาจะหมดแล้วจ้ะทุกคนเป็นช่วงบ่ายแล้วนะ ตามนี้นะคะ ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะเทศกาลกินเจ วันธรรมดาขายไหมกินเจ กินเจต้นเดือนหน้า
น่าจะไม่
น่าจะมีเสาร์อาทิตย์เนาะ จ้ะ เสาร์อาทิตย์ตามนี้เลยจ้า นะยี่สิบห้าบาทค่ะ เป็นคอหมูย่างนะทุกคนจ๋า
ใช่ค่ะ
ร้านนี้ก็คือขายศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ข้าวเหนียวเท่าไหร่คะ
ห้าบาทกล่องเล็กที่ห้าสิบบาทใช่ค่ะ
โห บึ้มบึ้ม บึ้มบึ้มนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทุกคนเห็นชัดๆเห็นไหม
ค่ะ
ห้าสิบบาทนะคะ
ค่ะ
ประมาณนี้เลยนะร้านนี้ขายศุกร์เสาร์อาทิตย์นะจ๊ะทุกคนจ้า
สั่งตามราคาที่ลูกค้าก็ได้นะคะที่ชอบ ไม่
สามสิบสี่สิบห้าสิบเนอะ
ได้หมดได้หมดค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ เป็นร้านไอติมนะทุกคนจ๋าเดี๋ยวแอดให้ดูแอปส่องดู ตามนี้เลย สีเขียวๆคือใบชะครามนะ จ้ะท็อปปิ้งตามนี้นะวันนี้ นี่เลยค่ะ มีเป็นแบบถ้วยกับแบบขนมปังนะยี่สิบห้าบาทนะใส่โคนเท่าไหร่จ๊ะ อ๋อใส่โคนแบบสิบบาทนะตามนี้เลยจ้าขอบคุณค่ะนี่นะใบชะครามตามนี้เลยนะใครไม่รู้จักนะทุกคนจ๋าประมาณนี้จ้ะ โอเคขอบคุณร้านนี้ขายศุกร์เสาร์อาทิตย์นะสาลี่หอมจ้าเอ่อไอองุ่นใส่มัดคัดนะทุกคนตามนี้เลยจ้ะ ร้านนี้ขายวันเสาร์อาทิตย์นะทุกคนจ๋าแต่ไปแล้วจ้า ลอดช่องเฟรชนะยี่สิบห้าบาทจ้ะไปแล้ว
โชคลาภเปิดโชคเปิดลาภ
นี่เลยค่ะ เลขอะไร
อืม เลขอะไรงวดนี้มีสามกับหนึ่ง
ดูไว้ <laughs> สามกับหนึ่งโอเค
ลองดูซิ ว่าจะมาไหม งวดที่แล้ว
ตอนนี้วันนี้ออกอะไร ดูเอาเลยนะมาหาซื้อได้นะทุกคน ขอบคุณค่ะ
นะ
ร้านเกี๊ยวหมูเด้งนะทุกคนร้านนี้ก็คือร้านที่ขายเสาร์อาทิตย์นะชิ้นละสิบบาทเลยจ้ะตามนี้เลยนะเหลือแค่นี้แล้วจ้าหมดแล้วจ้า หมดแล้วจ้า ร้านนี้ก็ขายเสาร์อาทิตย์นะจะบอกว่าไม่เคยทัน <laughs> เซ็ตแบบนี้แปดสิบนะคะทุกคน ถ้าเป็นชิ้นชิ้นละห้าบาทตามนี้เลย นี่เลยค่ะ ประมาณนี้นะทุกคน
เจ็ดสิบบาทครับ
นี่เลยจ้ะ ตามนี้เลยนะจ๊ะทุกคน
หนูถึงได้ตักถุงไงไม่งั้นหนูตักร้อนๆให้แล้วเพราะว่า
อันนี้ไข่ปลา
เมื่อก่อนก็รีบขายแล้วทีเนี้ยลูกค้าคอมเมนต์ด่าเลยเยอะเลย
โอ้ไข่เนื้อปลาช่อนดีจังเลย แอดมีช็อตนี้ด้วย ไข่เนื้อปลาช่อนตามนี้จ้า งานนี้ขายทุกวันนะทุกคน โหเก็บตรงนี้ดีกว่า ขายทุกวันเลยจ้า
ทุกวันจ้า
ของแท้นะจ๊ะอยุธยา
สิงห์บุรี
สิงห์บุรี ไม่เคยถูกเลยอะ
ใช่
ตามนี้เลยกระทงละยี่สิบนะ นี่เลยจ้ะ ขอบคุณค่ะ ร้านนี้ร้านนี้ขายทุกวันนะทุกคน แต่ว่าเป็นอีกร้านแนะนำนะ ต้องมาลองดูจ้า แอดชิมว่าแอดชิมแล้วนะ อร่อยสำหรับแอดนะ ทุกคนลองมาชิมดูนะ ร้านอีกหนึ่งร้านแนะนำเลยจ้ะ ราคาตามนี้เลย ขอบคุณค่ะ เบาะเปี๊ยะนะจ๊ะ เป็นชุดชุดละสี่สิบนะ ตามนี้นะทุกคนจ้ะ นี่เลยจ้ะ เป็นกรอบนะ ทอดกรอบนะทุกคนจ้ะ กุ้ยช่ายหม่าม้านะทุกคนมีขายทุกวันแต่ว่าเมนูพิเศษนะ ก็คือเมนูอย่างนี้นะ จะขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะทุกคน คือถ้าใครอยากให้ทอดใช่ไหม ก็บอก เอ่อแม่ค้าได้นะเอาแบบทอดแบบนี้เลยจ้ะ ตามนี้เลยค่ะ ได้เลยจ้ะ ตอนนี้มาทุกวันใช่ไหม ขายทุกวัน เสาร์อาทิตย์ จ้ะ นี้เสาร์อาทิตย์นะมาจ้ะทุกคนจ้ะ มีสองน้ำจิ้มนะ ตามนี้เลย ประมาณนี้เลยจ้า มาถ่ายอะไรเขาก่อน ร้านกะหรี่ปั๊บจะหมดไปแล้วจ้าทุกคนขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์เหมือนกันนะคะ ร้านนี้นะทุกคน แต่แอดไม่ทันแล้วจ้าเขาขายหมดแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ <laughs> จ้ะ ไปเลยไปเลย ตามนี้นะเขาไปแล้ว มาส่งเขาดีกว่า ทุกคน เขากลับแล้ว เราก็ ไปแล้ว